คุณพี่ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้จะจบแล้วค่ะ ก็วันนี้ อี พี สิบเก้า พรุ่งนี้ อี พี ยี่สิบ ก็เป็นตอนจบแล้วค่ะ ฝากทุกคนติดตามด้วย คือเรื่องเข้มข้นมากๆ โดยเฉพาะแบบทุกตัวละครเลย คืออย่างคุณพี่ขุนเอกกับเอ่อคำดวงเนี่ย เขาก็เริ่มเผยความในใจต่อกันแล้วใช่ไหม แล้วก็ต้องไปรอลุ้นว่ายี่สุนจะยอมรับความจริงได้หรือเปล่า หรือว่าเขาจะไปก่อเหตุการณ์อะไรไปสร้างเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ฝากติดตามจุดจบของยี่สุนด้วยนะคะ
feedback ที่ได้รับจากแฟนๆนี้มันตรงกับใจที่แบมเคยหวังไว้
ตรงนะคะ ถือว่าตรงเลย เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าตัวละครนี้เป็นเล่นเป็นประมาณนี้ feedback น่าจะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็ให้ feedback ตรงเลย แต่ว่าที่ extra ขึ้นมาคือบอกว่าแบบเอ้ยชุดสวย ดูสวย ดูแบบ เอ่อ แล้วก็ฉากแบบตลกน่าติดตามเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง feedback ที่เกินคาดค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามกันมา
ยี่สุนนี่คือแบบ ร้ายแบบสวย
ค่ะ คือตอนแรกอะก็เข้าใจอย่างนั้นว่าเขาร้ายแบบร้ายแบบว่าขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังๆมันก็จะมีช่วงที่แบบว่า เฮ้ย เริ่มหลุดๆบ้างเล่นของบ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้ค่ะ
เอามาถึงว่าตัวละครนี้ก็ได้รับความเอ็นดูจากแฟนๆเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อืม คือหลังๆเจอเขาก็จะบอกว่า อุ๊ย แบบตัวจริงน่ารักจังเลย แต่ว่าไม่ค่อยชอบยี่สุนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นมากกว่าค่ะ
ก็ถือว่าเล่นถึง
ก็ดีใจใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็น เป็น ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามคาดค่ะ อืม
ๆบทยี่สุนนี่แอบแอบพลิกบทกับกับ character ตัวเองนิดนึงไหมฮะ
พลิกเลยค่ะ พลิกหนักเลย คือตอน ตอนเวิร์กช็อปอะค้นหาตัวละครก็คือใช้เวลา ใช้ ใช้เวลาเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเขามีหลาย layer บางทีเขาก็เหมือนจะฉลาด บางทีเขาก็แบบอะไรของเขาก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องพยายามเข้าใจความคิดเขาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าดีไซน์ออกมาคือยากพอสมควรใช่ไหมกว่าจะเป็นตัวละคร
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งค่ะ
ถือว่าเป็นบทที่ทำให้แบมได้แบบพัฒนา skill เหมือนกัน
เยอะเลยค่ะ คือได้พัฒนา skill เยอะมาก เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ความลึกของตัวละครเยอะกว่า เอ่อ ตอนที่แบมเล่นเป็นหม่อมหลวงปกเกตค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
แบมชอบอะไรในตัวละครสำหรับยี่สุด
ชอบในความ naive ของเขาอะ ความที่เขารักคุณแม่ แล้วเชื่อฟังคุณแม่มากๆเนี่ยค่ะ คือก็เป็นอะไรที่หาได้ยากใน อาจจะแบบในทุกๆยุคสมัยเลย ที่แบบคนนึงที่ยอมที่จะเชื่อคุณแม่ เชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่มากขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ คือถ้าเกิดเขาเจอคนที่ชักนำไปในทางที่ดี เขาก็คงจะไปได้ดีสุดๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่บังเอิญคุณแม่สอนอะไรก็ไม่รู้
ก็เอาใจช่วยยี่สุดว่าเขาจะปรับตัวได้ไหมเนาะ
เออ ค่ะ ก็ฝากเอาใจช่วยยี่สุนด้วย สอง อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ
รับชมได้ทางไหน
รับชมได้ทางช่อง สาม นะคะ พุธพฤหัสนะคะ สองทุ่มนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทาง สาม plus ด้วยค่ะ
มาที่ซีรีส์ Girl Love ต่ออ่ามี
ค่ะ
Fulfill อะค่ะ
Fulfill the Series ค่ะ
อ่าเล่นคู่กับน้องอุ้มเป็นไงบ้างคะตอนนี้กระแสดีมาก
ค่ะ กระแสถือว่าดีมาก ดีเกิน อันนี้ดีดีเกินคาดเลย คือตอนแรกเราคุยกันว่าแบบ เอ้ยแบบ mood mood มันจะออกมาเป็นยังไงนะ แบบแฟนคลับจะชอบหรือเปล่า จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เพราะว่าก็เป็นอะไรใหม่ๆ ทั้งสำหรับแบมแล้วก็สำหรับพี่อุ้มด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงกับการที่ว่าได้รับการตอบรับมากขนาดนี้
happy มาก แล้วก็อยากเปิดกล้องแล้ว เพราะว่าคือรู้รู้แบมแบมอะรู้ sequence ของเรื่องแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นบทค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวทุกคนมากเลยอย่างเงี้ยบางทีเราอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยเราก็เคยเป็นแบบเหมือนเราเลย dialogue นี้อะไรเงี้ยค่ะ
คือยังไม่ทันเปิดกล้องค่ะทุกคนก็เริ่มเขินกับกับแบมกับอุ้มแล้วอะตอนนี้
<chuckles> ขอบคุณค่ะเขินเหมือนกัน <chuckles>
ตอนวันแรกที่เขาปล่อย pilot แบบแบมน่าจะอยู่ในทวิตเตอร์ทั้งวันหรือเปล่าวันนั้น
วันนั้นเหมือนมีใช่ค่ะ ก็คือตามมาดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเห็น feedback แล้วแบบเสียงไปค่อนข้างแตกไปในหลายทางแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าเออผลตอบรับดีเกินคาดมากๆค่ะ
ถ้าย้อนไปวันที่แบบว่าเราตัดใจเข้ามาในเส้น
คิดยัง
sapphic เป็นยังไงบ้างคะการ
ค่ะ ก็จริงๆเคยบอกอยู่แล้วว่าเป็น Sapphic เป็นอะไรที่แบมอะอยากจะอยากจะทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ชอบแล้วเราก็เป็นอะไรใหม่ๆด้วยค่ะพอพอเหมือนเขาติดต่อมาแล้วก็เห็นเป็นบทนี้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักคือมันเป็นซีรีส์ที่มีความ comedy เป็น feel good เป็นแบบมีมาเติมเต็มให้ทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยากทำค่ะอืมแล้วก็อยากจะทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ยากไหมคะกับการที่เปลี่ยนจากปกติมาเป็น girl love
ยากไหมแบมว่าในเรื่องของการค้นหาตัวละครยากพอๆกันเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เราต้องเข้าใจเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะแบบมีอะไรที่แตกต่างกันจากละครอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราใช้เวลาน้อยกว่าแล้วก็มันจะมีความธรรมชาติมากกว่าแบบบางที dialogue มันก็ไม่ได้ fix มาก you อยากทำอะไร you ทำเลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราดีไซน์ออกมาคนดูจะชอบหรือเปล่า
สำหรับ pilot มีแบบเขาเรียกอะไรคอมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกใจฟูมันคืออะไรบ้าง
<chuckles> ใจฟูก็มีคนบอกว่าเอ้ยเห็นเคมีของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เคมีที่แบบเออดูจิ้นได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเออก็ก็จริงอ่ะเราก็ดูแล้วยังเขินเลยก็ไม่ค่อยกล้าดูแบบพวกฉาก love scene ก็อาจจะ skip ไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ซีนที่ทุกคนเถียงกันแบบตอนที่มันเป็นดราม่าที่แบบว่าไออุ่นกับพาฝันทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะซีนนั้นก็เป็นหนึ่งซีนที่คนพูดถึงเยอะก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วที่ที่แบบว่าเวิร์กช็อปกันมาอะไรเงี้ยค่ะซีนนั้นเป็นเวลาตอนถ่ายอะใช้เวลานานที่สุดเลยค่ะ
เก็บไว้นานไหมเรื่องเนี้ยกว่าจะแบบว่าได้เปิดตัวในวันเนี้ย
นานไหมไม่นานประมาณเออประมาณสองเดือนถือว่านานไหมคะประมาณสองเดือนใช่ค่ะ
การที่แบบว่ามันต้องเก็บไว้แบบบอกใครไม่ได้นี่มันเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกคนเหมือนจะรู้อยู่แล้วเลยอะ <chuckles> พอเปิดมาไม่ไม่เห็นมีใครเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคงั้นก็ฝากให้แฟนๆรอติดตามจะได้ดูช่วงไหนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะคิดว่าปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะก็เดี๋ยวจะคิดว่าเขาน่าจะกำลังเร่งเปิดกล้องให้เร็วที่สุดนะคะก็ฝากติดตาม Fulfill the Series ด้วยนะคะ
ขนลุกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ